นี้มีนัดที่ไหนป๊า
น่าจะเข้าเมืองนะ
หนูอยากกินหมูกระทะ
ไม่ได้ครับลาววันนี้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่องมาตามนัด Channel ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้เวลา 16:24 น.นะครับ เลิกขับแล้ววันนี้นะครับ ขับได้ไม่เยอะ ตอนนี้ผมต้องการกลับบ้านนะครับ ก็บ้านผมอยู่แถวสนามบินนะครับ ผมก็เลยปักหมุดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าระหว่าง Grab กับ Bolt เนี่ย สำหรับ Grab เนี่ยผม เปิดไว้ 2 โหมดนะครับ คือ Grab SUV กับ Grab Car นะครับ ส่วน Bolt เนี่ยผมเปิด Comfort กับ Bolt นะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มออนเมื่อกี้อย่างที่บอกคือ 16:24 น.ครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 1 นาทีนะครับ ยังไม่มี ผู้โดยสารเรียกเข้ามานะครับ เดี๋ยวตัดไปดูนะครับว่า ค่ายไหนจะเด้งมานะครับ
Okay, let's go.
มาแล้วนะครับ เป็นของ Grab นะครับ โอ้โห ตอนนี้ 16:25 น.นะครับ Grab เรียกมาแล้วนะครับ โอเค ปิดโบนะครับ โอ้วันนี้ ไวเกินคาดนะครับ ยังไม่ถึง 1 นาที <laughs> โอ้ยแต่มาดูแมปนะครับ แดงเถือกเลย ไปรับที่ไหนเนาะ เมื่อกี้ดูแล้วก็ 1.6 นะครับ ซอยพร้อมมิตรเอาเล่อา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับผู้โดยสารกันนะครับ เดี๋ยวดูว่าผู้โดยสารจะยกเลิกไหมนะ ยกเลิกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแจ้งนะครับ โอเค ไปรับผู้โดยสารกันครับ มารับผู้โดยสารที่สุขุมวิท 39 นะครับ ซอยพร้อมจิต เฮ้ยแต่ดูราคามันก็สูงขึ้นจริงด้วยนะครับเนี่ยมีตรงนี้บอกว่าสูงขึ้นเนื่องจากราคาที่ปรับขึ้น ยอด 459 บาทเนี่ย ก็สูงขึ้นจริงนะครับน่าจะสูงขึ้นตาม อะไรอะสภาพการจราจรหรือเปล่านะครับของทาง Grab ผู้โดยสารแชร์ตำแหน่งแล้วนะครับ ส่วนใหญ่งานสนามบินผู้โดยสารไม่ค่อยจะยกเลิกนะครับ อ๋อนานๆทีผมจะปักหมุดแล้วได้เลยอ่ะ แค่1 นาทีเองอ่ะ ใกล้ถึงจุดรับแล้วนะครับ Kiss me, madam. You take highway or normal way?
Sorry, what?
Huh?
What?
You do you want to take highway?
Take high.
Take highway or yeah. Tollway.
I don't understand.
<laughs> You don't understand. Yeah. I check first.
You mean do I want to take highway?
Yes.
Like the choose the fastest.
Oh, I think different. Not over 5 minutes.
Normal way is your time 40 45 45 minutes.
45 minutes.
Yeah. Are you okay? 45 minutes.
Okay.
Normal way, okay. No highway.
Highway how minute?
How highway 40 minutes.
It's okay.
Huh?
It's okay. I think
Highway? <laughs> Normal way.
normal.
Normal way, okay.
Will there be more traffic jam on normal way or
อ่า
it's okay at like 4 p.m.?
โอเคครับ
If there is more traffic jam, I think highway is better.
Highway, okay,
Yeah.
I get. You check in already? Check in.
No, I haven't.
Huh? No. What time o'clock? Check in.
You mean my flight? 6:50.
6:50. 6:50, okay.
Can help me with the luggage?
โอเค เป็นเรียบร้อย โอเคครับ ตอนนี้ส่งผู้โดยสารไปแล้วนะครับ เที่ยวสนามบินสุวรรณภูมินะครับ กดส่งนะครับ ไม่มีค่าผ่านทาง ยอดผู้โดยสารจ่าย 505 บาทนะครับ ส่วนหักค่านู่นนี่นั่นแล้วนะครับ ถึงเราเมื่อกี้ 459 ครับ โอเค จบภารกิจวันนี้ ให้ผู้โดยสาร 5 ดาวนะครับ